เอาละครับก็กราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านที่เข้ามารับชมในคลิปนี้กันด้วยนะครับ เอ่อเดี๋ยวในคลิปนี้นะครับเราก็จะมาคำนวณ สูตรตัวเลขในตำแหน่งหลักสิบล่างกันนะครับ หลักสิบล่างในงวดวันที่สองเดือนพฤษภาคม ซึ่งในงวดที่ผ่านมาสูตรนี้คิดให้เลขเจ็ดออกเจ็ดเก้านะครับก็เข้า เลขเจ็ดในตำแหน่งหลักสิบล่าง เดี๋ยวเรามาลุ้นกันว่าในงวดวันที่สองเดือนพฤษภาคมจะได้เลขตัวไหนต่อนะครับ สูตรนะครับให้มาแล้วหกงวด สูตรให้มาหกงวดก่อนอื่นนะครับก่อนที่จะไปคิดสูตรกันก็มาเตือนกันก่อนนะครับ ก็เตือนกันทุกคลิปนะครับ สูตรทุกสูตรมันมีทั้งถูกแล้วก็มีทั้งผิด คุณผู้ชมสมาชิกท่านใหม่ท่านเก่าก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมกันด้วยนะครับถึงแม้ว่า ในงวดที่ผ่านมามันจะเข้ามาดีงวดต่อไปเราไม่รู้นะครับว่าจะออกหรือไม่ออกถ้าท่านชอบสูตรนี้ก็จัดไปเป็นแนวทางได้เลยอันนี้ก็ เป็นแนวทางในการเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลในงวดวันที่สองเดือนพฤษภาคม ก็มาเริ่มคำนวณกันเลยนะครับ สิบล่างนะครับอันนี้เป็นสูตรหลักสิบล่าง เป็นสูตรหลักสิบล่างประจำงวดวันที่ สองเดือนพฤษภาคม ครับสูตรนี้ให้ตัวเลขไปทั้งหมดสามตัว เราเริ่มตั้งแต่งวดวันที่หนึ่ง เดือนกุมภาพันธ์ สูตรนะครับใช้หลักหมื่นคูณสี่บวกหลักพันคูณสอง หมื่นคูณสี่บวกหลักพันคูณสอง เราก็นำตัวเลขในตำแหน่งหลักพันมาตั้งเลยเออหลักหมื่นแล้วก็หลักพันมาตั้งก่อนนะครับ หลักหมื่นเลขศูนย์ หลักพันเลขห้า นะครับหลักหมื่นตัวนี้ก็คือเลขศูนย์ เรานำมาคูณสี่ หลักพันเลขห้าเรานำมาคูณสอง ศูนย์ตัวนี้ นำ มาคูณสี่ ห้า นำมาคูณสอง ครับ ศูนย์ สี่ ได้ศูนย์ ห้า สอง สิบ ได้ศูนย์มาสองตัวแบบนี้ก็นำมาบวกกัน ศูนย์บวกศูนย์ได้ศูนย์ ลดหนึ่งแต้ม เป็นเก้าเพิ่มหนึ่งแต้มได้หนึ่งนะครับอันนี้ก็เป็นเลขวิ่งของเราเก้าศูนย์หนึ่ง ให้สามตัวแบบนี้นะครับสามตัว ออก ศูนย์ เก้า อันนี้เป็นสูตรหลักสิบล่างก็ เข้าเลขศูนย์ ต่อไป งวดวันที่สิบหก เดือนกุมภาพันธ์ หลักหมื่นเลขศูนย์ หลักพันเลขเจ็ดนะครับ เหมือนเดิม เหมือนเดิมนะครับศูนย์ นำมาคูณสี่ เจ็ด นำมาคูณสอง ศูนย์คูณสี่ได้ศูนย์เจ็ดคูณสองได้สิบสี่ ศูนย์บวกสี่ได้สี่ ลดหนึ่งแต้มได้สามเพิ่มหนึ่งแต้มได้ห้าครับวิ่งสามสี่ห้า ออก สี่สาม สี่สามนะครับ งวดนี้เข้าสี่ ต่อไปก็ เอ่อเป็นงวดวันที่ หนึ่งเดือนมีนาคม หลักหมื่น เลขสี่ หลักพันเลขหนึ่งนะครับคูณสี่แล้วก็คูณสอง สี่คูณสี่ หนึ่งคูณสอง สี่สี่สิบหกหนึ่งสองสอง หกบวกสองได้แปด ลดหนึ่งแต้มได้เจ็ดเพิ่มหนึ่งแต้มได้เก้านะครับเจ็ดแปดเก้าเป็นเลขวิ่ง เอ่อออก เจ็ดเก้า ออกเจ็ดเก้านะครับงวดนี้ก็ เข้าตัวนี้เลขเจ็ด ต่อไปก็เป็นงวดวันที่สิบหกเดือนมีนาคม หลักหมื่นเลขห้า หลักพันเลขสามนะครับคูณสี่คูณสอง ห้าคูณสี่ สามคูณสอง ห้าสี่ยี่สิบ สามสองหกศูนย์บวกหกได้หก ลดหนึ่งแต้มได้ห้า เพิ่มหนึ่งแต้มได้เจ็ดครับวิ่งห้าหกเจ็ด ออกเจ็ดแปด ออกเจ็ดแปด งวดนี้เข้าเลขเจ็ด ต่อไปก็หนึ่ง เดือนเมษายน หลักหมื่นเลขเก้า หลักพันเลขเจ็ดคูณสี่ คูณสอง เก้าหลักหมื่นนำมาคูณสี่ เจ็ดหลักพันนำมาคูณสอง เก้าสี่สามสิบหก เจ็ดสองสิบสี่หกบวกสี่ได้สิบ ลดหนึ่งแต้มได้เก้าเพิ่มหนึ่งแต้มได้หนึ่งครับวิ่งเก้าศูนย์หนึ่ง ออก เก้าศูนย์ งวดนี้เข้าตัวนี้เลขเก้า ต่อไปก็สิบหกเดือนเมษายน หลักหมื่นเลขศูนย์หลักพันเลขสามนะครับคูณสี่ คูณสอง ศูนย์คูณสี่ สามคูณสอง ศูนย์คูณสี่ได้ ศูนย์ สามคูณสองได้หก ศูนย์บวกหกได้หกเพิ่มหนึ่งแต้มเป็นเจ็ดลดหนึ่งแต้มได้ห้านะครับอันนี้ก็ ในงวดที่ผ่านมาออก เจ็ดเก้า ก็เข้าตัวนี้เลยนะครับได้เลขเจ็ด มันก็เข้ามาดีแบบนี้นะครับหกงวด หกงวดงวดที่ผ่านมา ได้เลขเจ็ด ออกเจ็ดเก้า เดี๋ยวไปดูงวดวันที่สองเดือนพฤษภาคมกันว่าได้ตัวไหนนะครับ หลักหมื่นเลขสี่ หลักพันเลขสามนะครับ คูณสี่คูณสอง สี่หลักหมื่นนำมาคูณสี่ สามหลักพันนำมาคูณสอง สี่สามสิบเอ่อสี่สี่สิบหก สามสองหก หกบวกหกได้เท่ากับสิบสองลดหนึ่งแต้มได้หนึ่งเพิ่มหนึ่งแต้มได้สามครับก็ได้มาแล้วในงวดต่อไป หนึ่ง สอง สามนะครับหลักสิบล่างในงวดต่อไปให้ หนึ่ง สอง สามงวดที่เจ็ดท่านชอบหรือเปล่าถ้าชอบก็ นำไปเป็นแนวทางได้เลยนะครับส่วนตัวเราชอบอยู่สองตัวเลขหนึ่งกับเลขสามนะครับเลขหนึ่งมันเว้นมาหลายงวดแล้วนะครับมันน่าจะมาครับน่าจะมาเลขสามก็สวยนะครับเราชอบแค่สองตัวนี้ เลขสองเราไม่ค่อยชอบเท่าไหร่นะครับแต่ว่าแต่ละคนชอบไม่เหมือนกันนะครับถ้าท่านชอบเลขสองก็นำเลขสองไปเป็นแนวทางได้เลย สูตรหกงวดแบบนี้ งวดที่เจ็ดไม่รู้ว่าจะเข้าหรือเปล่าอันนี้ก็แล้วแต่ความชอบนะครับถ้าท่านคิดว่าโดยส่วนตัวท่านแล้วท่านคิดว่าไม่มาก็มองผ่านได้เลยท่านไหนที่ชอบ จัดไปเป็นแนวทางได้เลยอันนี้ก็เป็นแนวทางในการเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาล ก็เป็นสูตรตัวเลขในตำแหน่งหลักสิบล่างของเรานะครับหกงวดด้วยกัน มาดูสูตรกันอีกครั้งหนึ่งนะครับสูตร จดไปได้เลยนะครับสำหรับใครที่อยากคำนวณด้วยตัวเองก็จดสูตรไปได้ สูตร ใช้ตัวเลขหลักหมื่น คูณสี่ บวกพัน คูณ สอง นะครับ หมื่นคูณสี่บวก หลักพันคูณสอง บวกกันแต้มต่อมาก็ จะได้เท่ากับวิ่งตัวที่หนึ่ง ลดหนึ่งแต้ม เพิ่มหนึ่งแต้มก็จะได้เลขวิ่งมาทั้งหมดสามตัว อันนี้นำมาลด แล้วก็เพิ่ม นะครับ สูตรก็มีประมาณนี้นะเป็นสูตรไม่ยากนะเป็นสูตรไม่ยาก ลองนำสูตรไปคำนวณกันดูได้ ก็ประมาณนี้นะครับ ก็มาย้ำเตือนกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ สูตรทุกสูตร มันไม่สามารถถูกได้ตลอดไปนะครับ เราไม่รู้เลยว่า สองตัวล่างในงวดต่อไปจะออกเลขอะไร สูตรนี้จะถูกหรือไม่เราก็ไม่รู้นะครับ ก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะครับ มีถูกมีผิด ไม่มีสูตรไหนที่ถูกได้ตลอดไปอยู่แล้ว โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมกันด้วยใช้เป็นเพียงแค่ แนวทางสำหรับในการเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลประจำงวดวันที่สองเดือนพฤษภาคมเท่านั้น ใครที่ดูนะครับชอบสูตรก็อย่าลืม ช่วยกดแชร์กดไลค์กด Subscribe เพื่อ เป็นกำลังใจในการคิดค้นสูตรต่อไปให้เราด้วยนะครับ เดี๋ยวในคลิปต่อไปเรามาเจอกันกับตัวเลขในตำแหน่งหลักหน่วยล่างนะครับ ก็รอติดตามชมได้เลย ในคลิปนี้ต้องขอตัวลาไปแล้วนะครับ มาเจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ